เฮ้ย ย่า
รอการแสดงกันต่อไปครับน้อง
ภายในใจ มันคุณ คิด นึกถึงชีวิต ของแม่ มินทารยำใจดำแท้ๆมาสร้างเรื่องแย่ กับยา จึงสั่งกำชับให้มันรีบกลับมาเคลียร์ มานั่งรอ จนเสีย เวลา ตะวันจะใกล้ตกดินแล้ว ไม่มีเงาของมินทาแม้แต่นิด
พ่อใจเย็นนะครับพ่อ
สิงห์ไพร
ยังไงมินทาก็คือน้องของสิงห์ไพร ที่สำคัญ น้องทำไปด้วยความที่ไม่รู้ วันนี้น้องมาขอขมา พ่อ ไหนๆเราก็จะบวชกันแล้วนะพ่อนะ เป็นกุศล
สิงห์ไพร
ให้สิงห์ไพรได้บวชกับน้อง
ทำไมปลาแม่นจังเลย
ถ้าบุญของมินทามันยังมีอยู่บ้าง ก่อนตะวันตกดิน ถ้ามันมา ไม่แน่ พ่ออาจจะให้อภัยมันก็ได้
มาดี ยังไงก็ใจเย็นๆก่อนนะ
ครับพ่อ ใจเย็นนะพ่อนะ
ป่านนี้มีใครไม่มาสักทีเลยมาลี ที่น้าใช้ไปเนี่ยได้เรื่องหรือเปล่าลูก
ป้า ป้าป้าใจเย็นๆนะกำลังมาแล้วมินทา
มีทางนะลูก
เฮ้ย นัทยากลับมาหรือยังวะ
ยังยังไม่เห็นเลยลุง
ยืนหัวโดยมองไม่เห็นเลยไง
เอ้าก็ฉันมองไปทางนี้ ก็ต้องไม่เห็นเธอนะสิ
มินทา มาแล้ว
ตั้งแต่อายุเยอะเนี่ยแอคจริงๆมินทามาพอดีเลยลูก คุณของแม่ แม่ดีใจเหลือเกินที่ลูกทำตามที่แม่บอกเอาไว้ ไปลูกไปขอขมาพ่อนะลูกนะแม่อยู่ตรงนี้นะลูกไม่เป็นไรนะลูกมินทาไปลูก พี่มินทร ลูกมาแล้วจ้ะพี่ไปลูก
ไหนอะ นัตยา
พ่อครับ
ที่มีทาอยู่ที่ไหน
ลูกอินทรา กลับมาขอขมา ต่อพ่อรามินทรแล้ว โปรดรับ ลูกมินทาด้วย
มึงกลับมาแล้วเหรอไอ้มินทา ดี มึงกลับมากราบขอเข้ามากู ได้ เดี๋ยวกูราวมินทร จัดให้
พี่ไม่ทน ลงมานี่สิ
ปิยะ
ทำไมพี่เป็นคนไม่มีเหตุผลแบบนี้ พี่เป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอ ให้โอกาสลูกได้มาขอเข้ามาก่อนตะวันตกดิน นี่ลูกก็กลับมาทำตามสัญญาแล้ว ทำไมพี่เป็นคนไร้เหตุผลแบบนี้
พี่ก็บอกแล้วไง มันกลับมากราบขอเข้ามาพี่ ในสิ่งที่มันทำกับพี่เอาไว้ พี่ให้อภัยมันได้ แต่เรื่องที่มันฆ่าแม่พี่ พี่ให้อภัยไม่ได้
ฉันบอกแล้วไง ลูกทำเพราะว่าลูกไม่รู้ ขอเพียงให้ลูกได้บวชล้างบาปในสิ่งที่ลูกทำไว้ ให้โอกาสลูกแค่นี้ทำไมพี่ใจดำกับลูกแบบนี้
นาตยา อยากจะบวชมากนะใช่ไหม
ฉันขอร้อง ขอให้ลูกได้บวชนะจ๊ะพี่
ได้ เธออยากจะบวชไอ้มินทา ได้ ฟังให้ดีนะ งานบวช ต้องเกิดขึ้น ภายในบ้านหลังนี้ จะมีพ่อนาคที่จะบวช
ได้บวชแล้วลูก
นั่นคือ สิงห์ไพรคนเดียวเท่านั้น ส่วน ไอ้คนอื่น จะไปบวชที่ไหน ก็ไป ไปลูก
พี่มิทอง
สิงห์ไพรไปมานี่เข้าบ้าน
พี่มิทอง
นะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันช่วยเอง เดี๋ยวฉันไปเตรียมข้าวของก่อน
ไม่เป็นไรนะลูก มิทา ถึงลูกจะไม่มีพ่อ แม่รัตยาคนนี้ จะเป็นทั้งแม่และพ่อให้กับลูก ไม่ต้องร้องไห้เสียใจนะลูกนะ ลูกควรจะดีใจ ที่ลูกจะได้ทำหน้าที่ของลูก ไม่เป็นไรนะลูกนะ แม่แม่ที่มาในคืนวันนี้นะเขาก็ใจดีกันทุกคนเลยลูก